สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้เราจะมาอธิบายในหัวข้อของการ กัดหยาบ ทางด้าน ไอ ดี นะครับ ก็คือกัดด้านใน ก่อนอื่นเราก็มาสร้าง tool ที่เป็น tool ของทางด้านตัว ไอ ดี ก็เข้าไป Create Tool เลือกเป็น tool ของ Turning นะครับ แล้วก็เลือกไปในหัวข้อของ ไอ ดี นะครับ ในที่นี้เราจะใช้ ไอ ดี ห้าสิบห้า แอล ครับ พอกดเลือกนะครับ อันนี้คือ ไอ ดี ห้าสิบห้า แอล ไซส์ปกติ สังเกตว่างานเราเนี่ยอาจจะ เล็กกว่า ไซส์ปกตินะครับ ก็ในที่นี้ผมปลดตัวอะแดปเตอร์ไม่เอาอะแดปเตอร์ออกแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวเรามา ปรับขนาดกันนะครับว่า เราจะมาปรับขนาดให้เล็กลง ตัวนี้เนี่ย ใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ครับ แล้วก็ ตัว cutting edge ตรงนี้นะครับ ก็เหลือแค่ ห้า ส่วนตัว holder เนี่ย ก็อาจจะปรับไซส์ให้เล็กลงนะครับ ตัว holder length ปรับเป็น หนึ่งร้อย ตัว width เป็น สิบ ครับ ส่วน start width นะครับ เป็น สิบ ไอตัว shark line เปลี่ยนเป็น สิบ นะครับ ก็จะมีขนาด ประมาณนี้นะครับ ก็ลองทดสอบดูได้ว่ามันสามารถ เข้างานได้ไหม ก็เบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะกัดหยาบได้แล้วนะครับ ก็โอเค ทีนี้ถัดไปเนี่ยเราก็จะมาสร้างตัวที่เป็น Operation ของการกัดหยาบ ก็เข้าไปในส่วนของทางด้านตัวที่เป็น Turning Rough Turning ไอ ดี ครับ เลือกตัวที่เป็นโปรแกรม เลือก Tool ก็คือเป็น ไอ ดี ห้าสิบห้า แอล แล้วก็เลือกหัวข้อเนี่ยก็คือเป็นการกัดหยาบ ครับ กดคลิกโอเค อันนี้มันก็จะเห็นเนื้อ สีชมพูนะครับ ก็คือเนื้อที่มันยังไม่ได้กิน ทีนี้เนี่ยหัวข้อในการเลือก เมื่อกี้นี้ผมเลือกไป ในส่วนของ avoidance หรือยังนะ ก็ยังไงเดี๋ยวกดโอเคดูก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่า อ่าอยู่ใน avoidance ไอ ดี แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวมันคลิกเข้ามาใหม่ ในที่นี้นะครับในหัวข้อตรงนี้เนี่ยเราก็จะเลือก main แล้วก็เลือกว่าเราจะ variable average ก็คือเหมือนกับว่า ให้กัดตั้งแต่ จุดห้านะครับจนไปถึงศูนย์ ก็ลองกด generate เลยนะครับ คำว่าจุดห้าจนไปถึงศูนย์เนี่ย minimum กับ maximum สังเกตว่าชั้นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง บางชั้นนะครับมันก็จะเก็บ เนื้อเข้าไปได้เลยอย่างเช่นอันนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่ถ้าเกิดบอกว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่ง นะครับ บางชั้นเนี่ยระยะห่างตรงช่วงบางจุดเนี่ยอาจจะมีมากกว่า บางจุดบางชั้นอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะไม่ถึงหนึ่งมันก็ทำให้ก็คือเหมือนกับมีการแปรผันค่าให้ ก็อันนี้ใส่เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเราอยู่ในโหมดที่เป็น rough มันก็จะเหลือเนื้ออยู่ ออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ทีนี้ประเด็นสำคัญของงานของงาน ไอ ดี เนี่ยก็คือว่าจุดเข้าออกงานนะครับ อย่างเช่นตอนนี้จุดเข้าออกงาน มันเข้ามาเป็นแบบ direct แล้วก็เริ่มทำงานแต่ว่าตอนที่ออกเนี่ย มันออกตรงๆผ่างานออกไปอย่างเงี้ยนะครับก็คืออย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ ก็ ต้องไปบังคับ non cutting แล้วก็เลือกตัวที่เป็น departure ให้เลือกเป็นแบบ radial เป็น axial นะครับ แล้วก็ลองกด generate ใหม่ พอมันจบเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะถอดออกมาทาง radial แล้วก็ค่อยถอยออกไปทาง axial ครับ ก็ เราอาจจะมาลอง verify เช็คกันดู ก็เช็คในช่วงตอนท้ายๆเราก็ไฮไลท์ไปที่ตรงท้ายๆนะครับ ตรงหัวข้อตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากให้มันลง อ่าโอเคอันนี้นะครับ เราอาจจะไปตามหาดูว่า omit omit คือ reversal mode นะครับ ว่าเราปรับเป็น omit แล้วมันจะมีผลยังไงบ้างในการเจน ถ้าเราปรับเป็น omit แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ลง ในหัวข้อของตัวที่มันเจอหลุม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลุมตรงเนี้ยเราต้องการแต่หลุมนี้อาจจะไม่เป็นไร ก็ลองตัดสินใจดูว่า อันไหนนะครับ option ไหนที่มันเหมาะกับเรา ก็ผมคิดว่าอันเดิมนะครับ น่าจะโอเค ก็คือเป็น as level ตาม default ปกติ เพื่อที่จะได้กินตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อันถัดไปนะครับ เราก็วิดีโอถัดไปเนี่ย เราจะมาอธิบายเรื่องการกรุ๊ปทางด้าน ไอ ดี นะครับ ก็โอเคสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณนะครับ